SL อะไรนะ
สลีปสลีป
เอากูเพิ่งรู้ว่าปืนสี่ยิงยางแตกก็เหรอวะ
ไอผมก็เอาผมเพิ่งรู้วันนี้
หาบ่ความก็ยาแหลมนะบัส หาบ่ความก็ยาแหลมนะบัส เข้าใจปะ
ไอ้บัสชอบบ้าเวลาไปโดนจูงไอ้บัส
ควายสองตัวโดนจูงอ่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยหน้าตาคุณจัดเลยเหมือนโดนตบหัวมันอ่ะ
ถ้าปืนสี่หันหลังยิงมันยิงยางแตกปะวะ
หรือหน้าเหมือนกุ้ยเลย
เฮ้ยปืนลั่นอีกละ
เอาจะยิงใส่เทสลาไปโดนคันนู้นได้ไงวะ แต่เทสลามันยิงยางไม่เข้าทำไมวะ
ไม่แต่เมื่อกี้ผมมองไม่เห็นรถเขานะพี่ไม่มองไม่เห็นนะ
ภาพบ่ตรงหรือเปล่า
น่าจะภาพไม่ตรงเฉยๆแล้ว
เห็นเป็นอากาศอะไรพวกเนี้ย
ไอ้ยิงคันนี้ ตอนแตกปะวะคันนี้
เอ้า
เฮ้ยตายเฉยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เปิดเป้าไอ้เหี้ยยิงไม่ค่อยแม่นด้วย
ภาพตรงนะ
เฮ้ยพอแล้วมันเป็นตัวตลกแล้วเนี่ยตัวตลกแล้วเนี่ยพอแล้ว พี่หมึกพี่ก็ทำตัวเป็นตัวตลก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะมาชนแอค
แล้วมึงจะด่ากูกันทำไมเนี่ยมึงด่ากูกันทำไมเนี่ย
ผมไม่พร้อมครับไม่พร้อมครับไม่พร้อมอย่าทำอะไรผมนะขอโทษครับ
ไม่พร้อมพี่อย่า
อุ้ยพี่บาสอุ้ยอุ้ยพี่บาสอุ้ย
แหลมยังอ่ะบัส
อุ้ยพี่บาสอุ้ย
อยากจะโชว์แอคนะแต่สุดท้ายได้โชว์โง่ไอ้เหี้ย
ไม่มีไอติมบ้างกูอยากเลียไอติมไว้เฮีย
โอ้โห
กูอยากเลียไม้อ่ะ
มึงพูดอะไรกันอ่ะ
เอาไม่กูว่าไม่กูบวกนะเรื่องแสงด้วย
ไอ้บัสจบนี่ไปตีไม้ใหม่นะไม้เก่ามันไม่นี่น่ะ
ได้เพื่อนได้
ไปเคาะพวกสิ่ง นั่นน่ะ
แดดหิวแสงพอดีหิวแสงอ่ะขอยืนกลาง
เฮ้ยหิวแสงดูแสงหน่อยดิดูแสงหน่อย
ยืนกลางแดดหน่อยหิวแสงอ่ะ
มันขออนุญาตไม่ออกเสียงแล้วกันเด้อ
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยโดนด่า
โนคอมเมนต์เหรอ
ได้รับแสงเต็มเลยว่ะ
อย่างมึงกาดามึงบอกการาบบัสมึงคือติ๋มเถอะวะ
เฮ้ยทำไมต้องเรียกชื่อกูวะมึงเป็นไรคนอื่นดิ
เฮ้ยมึงหลบให้แสงมันโดนหน่อยดิหลบบังแสง
หวัดดีครับ
ไม่เอามึงเอาชื่อคนอื่นไม่ชื่อกู
โอเคบัตไอ้เหี้ย
ใช่ไหมจอย
อะเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย
ที่หาพวกเลยหาพวก
กูเหม็นพวกตาขาวเลยแถวดีวะเฮ้ย
ไอ้บัสเหรอ
ไม่รู้ว่าไม่รู้เหม็นอะไรไม่รู้
ไม่พูดอะไรไม่พูดอะไรนะ
เหม็นพวกแหลมๆแต่แบบบอกไม่พร้อม
ไม่พูดอะไรนะ
ว้ายว้ายว้าย
มันดูทุเรศไอ้เหี้ย
ไอ้หลุยพี่มึงด่ามึงหลุย
เอาดิเอาดิมึงจะทำอะไร
เหมือนพวกไม่มีสารไหมพี่
ไอ้หมึกไปเปลี่ยนคอเดี๋ยวนี้เลยนะหมึกนะ
ไอ้หลุยพี่มึงด่ามึงหน้าตามึงแหลมจัดเลยอ่ะ
พี่แจ็คพี่แจ็คพี่ ไปดีกว่าพี่เดี๋ยวแก๊งเราแตกพี่
เออเฮ้ย ดูตัวนี่ว่ะ
เปิดรั่นอีกแล้ว
ลองปืนอะปืนพี่ยิงคนล่วงเลยจะไปดูดิ
เอ้า
เออว่าล่วงจริงว่ะตอนแรกนึกว่ายิงได้แค่ยาง
แม่คนพี่ลิงลิงลิงอ่ะแต่ก็ใส่หน้ากากลิง
พี่แจ็คเราไปหาแก๊งอยู่ดีกว่าเดี๋ยวแก๊งแตกพี่ ไปดีกว่า
เฮ้ยปืนระยะบูทยิงถึงเดียว
เอาอย่างงี้พี่ลองหันหลังกันดูหันหลังแล้วยิงคนเข้าปะ
อุ้ยศพอุ้ยเยสรีเฟกโคตรโหด
ไอ้ที่คอยที่เพลแม่น
เฮ้ย
เออได้ด้วยว่ะเออ
อุ้ยระวังไว้
ตัวตลกเกิน
เฮ้ยเดี๋ยวมันเป่าสอง
เดี๋ยวไม่เห็นลองไปตรงกลางถนนได้ไหมครับผมอยากรู้ว่าเนี่ยผมยิงถึงไปตรงนู้นอะ
เอาเกินไอ้
อุ้ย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 ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปแล้ว
เอาดิเอาดิ
แล้วถ่ายรูปแล้ว
เอาดิกล้าปะกล้าปะ เอาดิ
ไอ้บัส
ทำอะไรกูได้อ่ะ
เออบาร์ในปืนแล้วบาร์ในปืนแล้ว
เฮ้ย
ปืน
เฮ้ยพี่โฮปพี่โฮป
ครับน้องชาย
3 2 1ชิมี
นามสกุลอะไรน้อง
เท่มากเลยครับพี่
ไม่พี่โฮปผมอยากทำนามสกุลใหม่อ่ะพี่โฮป
นามสกุลอะไรน้อง
นามสกุลบาร์กี้เพราะว่าอะไรที่ลงท้ายด้วยกี้มักจะเป็นแบบตัวตลกอ่ะ เฮ้ยเออ
เป็นไรเนี่ยไอ้หนวดนะ
ไอ้ยี่ที่ใส่หมวกผมแดงเป็นไร
สัตว์ใส่สูตรมั่วมึงอะฮะไอ้สัตว์
ครับได้ครับ
พี่โลที่ผมบัฟในคุกอ่ะ
ถึงกูไว้หนวดอะกูก็ไว้ใจแล้วกูเจ็บ
อุ้ย
เดี๋ยวเย็นเย็นหล่อจ้า
เรียกอะไรพี่หยินพี่
ทำอะไรกูได้อะ ไหนทำอะไรกูได้กะนอกจากทำอะไรเนี่ยทำอะไรกูได้กะ
เย่
ตีทำไมตีไปก็ไม่ได้ใช้เฮีย
กูไม่เอ๋ยอะไรเฮีย
พูดไปก็ไม่เอ๋อหรอกเฮีย
ที่แล้วใครเสนอว่า100 ใบอะ
100 ใบกี่วันจบวะพี่
เอ้ยลอง
หรือว่าต้นใหญ่พวกเล่นร้อยใบต้นใหญ่ดีเดี๋ยวพูดไม่ค่อยเล่นจริงหรอก
ไม่เขาบอกเอาไป17ใบไอ้
เล่น100 ใบเฮียเล่นจริง17 ใบ
โอ้ย
อันนี้ห้องออนให้เขาบอลนี่ห้องมารุดให้ตอนเช้าเนี่ย
โอ้
สั่งความกำลังใจให้เขาไง
เราอยากแบบไม่อยากเล่น2-2อยากเล่น1-1พอถึงเวลาจริงไม่อยากเล่นนี่
โอ้โห
โอ้โห
1-1อะอยากเล่นอยู่แต่ขอยืมมือคนอื่นมาตีก่อนได้ปะค่อยมาช้อนชอบช้อนเนี่ยชอบช้อน
My God
กินอะไรอะ
Holy shit
เสียงใครอะ
เฟกเป็นยังน้อง
Oh my god holy shit เยี่ยมเสียงมึน
ไอ้บอยกับเจ๊ไปไหนวะเปิดเพลงให้ฟังหน่อยดิ อยากฟังเพลงอ่ะ
เปิดเพลงให้ฟังหน่อยดี
ฮัลโหลมีใครอยากใส่หน้ากาก
ขออยากฟังเพลงกันเลยวะกากาอีแน่แน่
ดูอ่ะกูดิ
มึงวงกระซิบปะเนี่ย
ไอ้เมฆอยู่ไหนเมฆอยู่ปะ มานี่มานี่มาบัสนี่
ไหนอะไม่ทำอะไรกูได้เลย
ร้อยร้อยร้อย
อ๋อนี่ได้เบียมก็ได้
บัสทำเอง
มีใครรู้จักชื่อดาบชื่อนี้ป่ะดาบอันเนี้ย
ตามในแกงเราอยู่นี่เดี๋ยว
ถ้าดาบในวาโลอันเนี้ยมันเรียกว่า
แบบคนที่ว่าง อยู่นี่เลย
อะไรนะพี่
เรียกแกงเราอยู่นี่เลย
ฉันอ่ะเป็นเหมือนสมีหอยฮายอ
เรียกนะผมเรียกนะ
คนที่ว่างๆมา
เดี๋ยวผมเรียกเองเดี๋ยวผมเรียกเอง
บอสปูนกูอ่ะ
ใช่เหรอตีไปแล้วพี่
ไอ้บอสปูนกูอ่ะ
ไม่รู้เพื่อน
เอ้า เอากูไปจกด้วยกันมึงไม่แบ่งกูอ่ะ
ไปไหนพี่
ไอ้เหี้ยเห็นแก่ตัวไอ้เหี้ยปูนก็จกด้วยกันไอ้เหี้ยไอ้เห็นแก่ตัวเยอะไอ้สัตว์กูไปจกด้วยกันนะปูนมึงอย่ามาทำแบบนี้นะ
เอ้ามันเป็นไรอ่ะ
มาด่ากูพังเลย
อยากโดนภาพเดิมอะไอ้เหี้ย
พี่แจ็คเล่นอะไรพี่แจ็ค
ซ้ายขวาแล้วก็โดนปล้นอ่ะว้าว
116
บ่มีอย่างเลย
วันนั้นจำได้ว่าโดนกล่องซ่อม5 อันอยากเอาคืนอ่ะอยากเอาคืนอ่ะเอ้ย เอาซ่อมกูอ่ะอยากเอาคืนอ่ะ
เอาเรารถหายได้ไงอ่ะเมื่อกี้เฮ้ย
เมจิก มันคือเมจิก เออ แรงจัด
โอ้ครับ
เหมียวตังด้วย
เหมียว เหมียว
เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันยังชอบเล่นแบบขับรถเป็นตัวชุบอยู่เหรอวะไอ้เหี้ย
ฟอร์ดเป็นตัวชุบไง
อยากรู้เหมือนกัน วันนี้ ทำทรงเหมือนแบบเหมือนใหญ่ใช้จิตวิทยาแต่ทำได้แค่เหรียญนี้
ขอเอาหน้านิดนึงยังไงไม่กล้าตีอยู่แล้วขอแค่ได้มาทำตรงพอ
แกเขินแกเขิน
พวกผีมันไม่มีสารมันก็เลยร่อนไปปกติไอ้เหี้ย
และนี่ไม่
ขอได้เรือขอได้เรือพี่ก็ยังดีพี่
ขี่รถเหี้ยเนี่ย
ฮัลโหลผมกินข้าวอยู่อย่าเพิ่งเปิดนะผมกลัว
แจ็คแจ็คเอาแต่เป็นตัวชุบมาใช้แจ็ค
เฟกน้อง
ฮัลโหลไม่เปิดแล้วหรอ
อย่างนี้เราต้องลาม3 2 1
เดี๋ยวไปเปิดเขาเดี๋ยวโดนเขาเปิดกับล่มหมดอ่ะ
หน้าเหมือนตัวตลกเลยหรือเปลี่ยนกลับดิ
บอกกูตัวตลก FC กูอยู่เลยเฮียบอกกูตัวตลก
ไม่เปลี่ยนเลยมันตลกกันเลย
ยังเป็น FC กูอยู่เลยสภาพไอ้เฮีย
บอกพี่บอกพี่
เจอกูขอถ่ายรูปกูทุกรอบอ่ะ
บอกพี่
มันเงียบนะ เตรียมตัวนะพี่เรา
เอ้ยเปิดเพลงเปิด
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
ขอลิงอ่ะขอลิงลิงบาบูนอ่ะ
เออชอบ
You're listening to.